จะสงบใจจะเกิดความสุขจากความสงบได้ ต้องทำใจให้นิ่งให้ได้ และการที่จะทำใจให้นิ่งให้ได้ต้องหยุดความคิดให้ได้ และสิ่งที่จะหยุดความคิดได้ก็คือสติ สติก็คือการระลึกรู้อยู่กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งเหตุสิ่งใดสิ่งหนึ่งเช่นระลึกรู้อยู่กับ พระพุทธเจ้าเรียกว่าพุทธานุสติ การระลึกอยู่กับพระพุทธเจ้าก็คือนึกถึงชื่อของพระพุทธเจ้าพุทโธพุทโธ ถ้าเราคอยท่องพุทโธพุทโธพุทโธอยู่ในใจอยู่เรื่อยๆใจเราก็จะไม่สามารถไปคิดถึงเรื่องนั้นเรื่องนี้ได้ ถ้าเราทำพุทโธบ่อยๆมากๆขึ้นต่อไปความคิดมันก็จะหยุดลงไปได้ พอหยุดแล้วเราก็จะได้พบกับความสุขที่เหนือกว่าความสุขทั้งปวง เหนือกว่าความสุขที่เราจะได้จากลาภยศสรรเสริญสุขกัน พอเราได้ความสุขจากความสงบแล้ว เราก็จะสามารถที่จะเลิกหาความสุขจาก รูปเสียงกลิ่นรสหาความสุขจากลาภยศสรรเสริญได้